เป็นเครื่องชำระล้าง
แม้ตัวเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยครอบครัวย้ายจากกำแพงเพชรไปตั้งแต่รุ่นยายหากเมื่อถึงวันสำคัญที่สุภชัยสอนแจ้งจะได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายครอบครัวจึงเลือกกลับมาที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีบ้านเกิดของยายผู้เลี้ยงดูตัวมาตั้งแต่เล็ก ถือโอกาสเมื่อชุมชนจัดประเพณีใหญ่ประจำปีคือการบวชนาคหมู่แบบคนอีสานสำคัญต่อใจเพราะย้อนไปรุ่นทวดของนาคสุภชัยก็มาจากจังหวัดภาคอีสานด้วยไม่เหลือวิถีเดิมให้เห็นนี่จึงเป็นครั้งแรกในฐานะนาคที่ได้รู้จักกับการบวชด้วยประเพณีแบบต้นตระกูลโดยนาคสวมเชิ้ตขาวแล้วทัดผ้าสบายทอมือสองบ่านุ่งผ้าสรงและสวมหมวกกาบ โดยคนอีสานมักแต่งกายเช่นนี้ในประเพณีบุญบั้งไฟ ริเริ่มในท้องถิ่นบ้านทุ่งสนุนมาได้ราวสิบปีจากดำริของพระมหาอภิชาติกิติวรัญญูด้วยเดิมเป็นคนขอนแก่นเมื่อมาจำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุนรัตนารามมองเห็นว่าในพื้นที่ก็มีทั้งคนอีสานเช่นกันรวมถึงคนเชื้อสายลาวครั่งอยู่ไม่น้อยเชื่อมกับประวัติศาสตร์การย้ายถิ่นฐานของคนเชื้อสายลาวจากเวียงจันทร์เมื่อราวสองร้อยปีก่อนประเพณีบวชนาคหมู่บุญบั้งไฟจึงเกิดขึ้นโดยมีเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายทั้งทางธรรมและวัฒนธรรมท้องถิ่น
เป็นความเชื่อเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งอย่างที่มีบอกว่าหนึ่ง สอง สามคืออะไร ก็คือต้องมีกระโจมหัวที่เขาบอกว่าเหมือนพระถังซัมจั๋งเนี่ยนะ ก็คือกระโจมหัวนี่ก็เปรียบเหมือนมงกุฎ นั่นก็หมายความว่าคนที่จะไปบวชเนี่ยก็ให้เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะเขาเรียกหมวกกาบกาบแรกก็คือสมัยโบราณเขาจะใช้กาบหมากภูมิปัญญาเรื่องการทอผ้าคนล้านช้างของเราจะเก่งเรื่องการเก็บขิดเก็บไหม การทอผ้าไหมเขาก็จะเอาผ้าที่เขาแบบทอไว้สำหรับเพื่อบวชลูกเขาโดยเฉพาะบางคนสะสมอย่างผ้าคลุมหัวนาคอย่างเงี้ยทอเองกับมือเพื่อรอวันที่ลูกหลานของเขาจะได้ใช้ ที่เนี่ยไม่มีใครรู้จักแต่ก่อนอาจจะรู้จักผิวเผินว่าเป็นบ้านชุมชนอย่างหนึ่งแต่พอเราได้เริ่มมาจับงานด้านวัฒนธรรมการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติเกิดอันซีนขึ้นมาว่าเฮ้ยเนี่ยกำแพงเพชรมีแบบนี้ด้วยเหรอ กำแพงเพชรทำไมพูดอีสานได้พูดลาวได้ทำไมกำแพงเพชรฟังหมอลำได้ อย่างที่บอกว่าชวนให้สงสัย พอชวนให้สงสัยปุ๊บก็ชวนกันค้นหา
พ่อเองอะเป็นคนอีสาน ค่ะ ตอนนี้เขามาอยู่ อ่า ที่เนี่ยนานแล้วก็ได้แต่งงานกับ แม่ฉันน่ะนานแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าเขาไม่เคยกลับบ้านเดิมเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่ายายก็ไม่เคยได้สัมผัสประเพณีอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่ ไม่เคย ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ไม่เคยเห็นเลย เพิ่งจะเห็น ม เห็นใน ในทีวี
เคยเห็นการแต่งกายแบบนี้มาก่อนไหมคะในการบวช
ยังไม่เคยครับผม เพราะ เหมือนว่าการแต่งกายแบบนี้จะเป็นคล้ายๆของคนอีสานเสียมากกว่าใช่ครับก็เป็น ชุด ชุดนาคของเขาอะครับปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง รู้สึกดีใจครับก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าต้นตระกูลเป็นคนอีสานใช่ครับก็รู้สึก เอ่อดีใจในตัวเองในต้นตระกูลของตัวเองนะครับ
ที่วัดทุ่งสนุนนะคะเวลามีงานบุญใหญ่ๆอย่างเช่นบุญผะเหวดหรือว่าการบวชนาคหมู่แบบนี้ค่ะที่ใต้ถุนนะคะเรือนไม้เล็กๆแห่งนี้ต้องบอกเลยคึกคักมากนะคะเพราะว่าแม่ๆชาวชุมชนก็จะมารวมตัวกันนะคะทำของประดับตกแต่งเรียกว่าเครื่องเอ้นะคะในภาษาอีสานใช่ไหมคะแม่คะ
ค่ะจ้ะ
อย่างช่วงที่จะบวชนาคนี่เลยสิ่งสำคัญนะคะก็คือผ้าสบายค่ะในส่วนของการทอจะทอมาบ้านใครบ้านมันนะคะแล้วก็มาประดับตกแต่งกันตรงนี้แม่ๆค่ะเราจะต้องตกแต่งเพิ่มเติมยังไงบ้างจ๊ะ มีทำอะไรบ้างคะตรงนี้
เก็บชา
ร้อยเครื่องเอ้ร้อย
อืม
เครื่องให้ประดับให้มันสวยงามนะคะ
ค่ะอันนี้มีร้อยอะไรยังไงบ้างคะแม่
เก็บชายแล้วก็ร้อยไอ้
เก็บชายแล้วก็ร้อยเครื่องเอ้ไงเขาเรียกอุบะ
ร้อยลูกตะปัด
อืมค่ะอย่างนี้ต้องมาเตรียมงานกันกี่วันคะแม่คะ
เข้ามาสี่ห้าวันนี่แหละค่ะ <chuckles>
เห็นว่าถ้าบวชนาคก็จะประมาณ สี่ห้า วันแต่ถ้าบุญผะเหวดนี่มากันนานกว่านั้นใช่ไหมคะ
ประมาณสองเดือนหรือเดือนครึ่งค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
มากันเรียกว่าหมู่บ้านชุมชนใกล้ๆมากันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ บางทีก็มาถึงห้าสิบหกสิบคนนะคะวันหนึ่งอะค่ะ
อ๋อค่ะจริงๆถือว่าการได้มาช่วยงานวัดแบบนี้ถือว่าได้บุญโอ้
มีความสุขค่ะ
มีความสุขด้วยเนาะถือว่าได้บุญมากด้วยไหมแม่
ได้ได้บุญมากมีอะไรก็มาแบ่งกันกินนะคะ
อื
<chuckles>
มค่ะ ด้วยมองว่างานผ้าพื้นเมืองคือตัวเล่าเรื่องวิถีไม่เพียงริเริ่มประเพณีบวชนาคให้สวมชุดตามวัฒนธรรมอีสานและล้านช้างหากที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามยังสนับสนุนกลุ่มผ้าทอท้องถิ่นเมื่อใกล้งานบุญมาถึงก็ได้ตำหูกทอผ้าขิดเนรมิตให้เป็นผืนสบายและผ้านุ่ง ในอำเภอบึงสามัคคีนับว่ามีกลุ่มช่างทอผ้าเหลือไม่มากเช่นกลุ่มสตรีแม่บ้านทอผ้าบ้านวังเจ้ามีกันเพียงห้าแรง แบ่งกันทอตามความถนัดก่อตั้งโดยช่างทออาวุโสสาครลีมาแม้ตัวเป็นคนเชื้อสายจีนหากวันที่คิดหยิบจับงานผ้าก็ได้เรี่ยวแรงจากทั้งลูกหลานลาวครั่งและคนอีสานที่ย้ายมาตั้งถิ่นฐานใกล้เคียงส่งต่อวิชาทอผ้าทั้งมัดหมี่ที่วันนี้ทำได้หลากหลายสวยไม่แพ้ใครคือลายประจำจังหวัดศิลาล้อมเพชร เด่นด้วยงานสีธรรมชาติ รวมถึงผ้ายกลายดอกพิกุลและลายแก้วมังกร ขาดไม่ได้คืองานละเอียดทอเก็บขิดทอใช้ในงานบุญ
แม่เป็นคนที่นี่ แต่ย้ายออกไป ย้ายออกไปจากนี่แล้วก็ไปตั้งกลุ่ม พอดีที่นู่นน่ะ เขาจะมีคนอีสาน เราก็จะไปเรียนรู้จากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนรู้จากเขาก็แต่ว่าอีสานก็จะมีลายแบบแบบอีสานเนาะแต่แม่จะปรับปรับจากของอีสานมาเป็นแบบไทยๆพระอาจารย์ก็จะเป็นเหมือนเทศกาลนะเนาะเทศกาลก็จะเป็นแบบเหมือนบุญพเวทอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาผ้าของ สั่งสั่งมาแล้วก็เอาผ้าชิ้นนี้นะลายอย่างนี้นะสีอย่างนี้นะพระอาจารย์จะออกแบบไปให้เลย แล้วก็เราก็จะทำให้ตามท่าน
ทุกวันนี้มันคนทอผ้ามันน้อยลงแล้วบางคนเขาไม่มี วัดก็เลยเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมภูมิปัญญาของชาวบ้านอ่ะคนที่แบบยังทอผ้า ผ้าตีนลาวข้างยังมีอยู่ไหมเนี่ยใครมีก็บอกมาทางวัดก็จะรับ เหมือนกับอุดหนุนเขาเพราะว่าทางวัดต้องการใช้เยอะก็เหมือนเป็นการส่งต่อรายได้ให้ชุมชนว่าเออเนี่ยเรามีงานอย่างนี้พอดีว่าผ้าขาดนะใครมีผ้าถุงใครมีผ้าสบายเหลือไหม ใครมีก็พอเขามีเงินจากการที่เราได้อุดหนุนเขาเนี่ยเขาก็มีกำลังใจที่จะทำต่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดู
ยังมีงานบุญประเพณีที่ชุมชนจะร่วมใจถักทอผืนผ้าตามที่ สิบสอง คลอง สิบสี่ เช่นงานบุญพเวทที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามริเริ่มให้มีมากว่า สิบ ปี ไปจนถึงเทศกาลประจำปี เช่นวันสงกรานต์ที่ลานวัดจะเต็มไปด้วยสีสันของผู้คน พร้อมใจสวมใส่ผ้าสิ้น ตามแนวทางที่วัดรณรงค์ให้คนนุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้น ฟื้นฟูวิถีการแต่งกายที่เลือนหาย โดยมีภูมิปัญญาจากผืนผ้าเป็นสัญลักษณ์ถึงการหวนกลับไปหารากเดิม อัญชลีโปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน